สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในแบบฝึกหัด 1.9 หน้า 26 ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.5 เล่ม 1 ซึ่งแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านกันในวันนี้จะอยู่ในเรื่องของการคูณจำนวนนับด้วยเศษส่วน และการคูณเศษส่วนด้วยจำนวนนับกันค่ะ ข้อ 1 8 คูณเศษ3ส่วน4วิธีการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะทำได้โดยให้เรานำตัวที่เป็นจำนวนนับเนี่ยคูณกับตัวเศษ โดยที่ตัวส่วนยังคงเดิม เดี๋ยวเรามาทำวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็นำตัวที่เป็นจำนวนนับคือ 8 คูณกับตัวที่เป็นตัวเศษคือ 3 โดยที่ตัวส่วนคงเดิมคือ 4 ทีนี้วิธีทำจะมี 2 แบบเนาะคือเราคูณกันก่อนเลยเป็น8คูณ3ได้24ใช่ไหมคะก็จะได้เท่ากับเศษ24ส่วน4พอเราคูณไปแล้วตัวเลขจะเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมคะและคำตอบที่ได้ก็ยังไม่ได้อยู่ในรูปอย่างง่ายเพราะฉะนั้นวิธีการทำคือให้เราพิจารณาว่ามีจำนวนนับใดที่เป็นตัวเศษและตัวส่วนสามารถตัดทอนกันได้หรือไม่จากตรงนี้จะพบว่าเราสามารถนำแม่4ไปหาร8และ4ได้ลงตัวจะได้เป็น4ไปหาร8ได้2 4ไปหาร4ได้1ตอนนี้เราจะได้เป็น2คูณ3ตัวส่วนคือ1ก็จะเท่ากับ2คูณ3ได้6ตัวส่วนคือ1ซึ่งเศษ6ส่วน1นั้นมีค่าเท่ากับ6เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย1ข้อ ข้อ 2 เศษ9ส่วน10คูณ3การคูณเศษส่วนด้วยจำนวนนับก็ทำเช่นเดียวกับการคูณจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะคะคือให้เรานำตัวเศษคูณกับตัวที่เป็นจำนวนนับโดยที่ตัวส่วนยังคงเดิมจะได้9ที่เป็นตัวเศษคูณกับจำนวนนับคือ3ตัวส่วนคงเดิมคือ10เราก็มาพิจารณาต่อนะคะว่ามีจำนวนนับใดสามารถตัดทอนได้ไหมจากตรงนี้จะเห็นว่าไม่สามารถตัดทอนได้เราก็นำ9คูณ3เท่ากับ27ตัวส่วนคือ10จะได้เท่ากับเศษ27ส่วน10คำตอบที่ได้ตอนนี้เป็นเศษเกินเนาะเราต้องทำให้เขาอยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะถ้าเป็นเศษเกินก็ทำให้เป็นจำนวนคะจะได้เท่ากับ10ไปหาร27ได้2 12ได้20เพราะฉะนั้นจะเหลือเศษ7ตัวส่วนคงเดิมคือ10ข้อนี้ตอบ2เศษ7ส่วน10ค่ะข้อ 3 เศษ7ส่วน9คูณ6วิธีทำข้อนี้ก็นำตัวที่เป็นตัวเศษคือ7คูณกับตัวที่เป็นจำนวนนับคือ6ตัวส่วนคงเดิมคือ9 7คูณ6ส่วนด้วย9ข้อนี้จะเห็นว่าสามารถใช้แม่3มาตัดทอนได้นะคะคือ3ไปหาร6ได้ 2 3 ไปหาร 9 ได้ 3 จะเหลือตัวเศษคือ 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 ตัวส่วนคือ 3 ตอนนี้คำตอบเราคือเศษเกินนะคะ คือเศษ 14 ส่วน 3 เราก็ทำเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคะ จะได้เท่ากับ 4 เศษ 2 ส่วน 3 ข้อ 4 4 คูณเศษ 4 ส่วน 7 วิธีทำคือนำจำนวนนับคือ 4 คูณกับตัวที่เป็นตัวเศษคือ 4 นะคะ แล้วก็ตัวส่วนคือ 7 เหมือนเดิมเนาะ ทีนี้ข้อนี้เราไม่สามารถตัดทอนได้เนาะ ทีนี้ข้อนี้เราไม่สามารถตัดทอนได้นะคะ เราก็นำ4คูณ4เท่ากับ 16 ตัวส่วนคือ 7 เป็นเศษเกินเราก็ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคะนะคะ ได้7คูณ2เท่ากับ 14 เพราะฉะนั้นจะเหลือเศษ 2 ตัวส่วนคือ 7 ข้อ 5 เศษ 13 ส่วน 35 คูณ 7 เท่ากับให้เรานำตัวเศษคือ 13 คูณกับจำนวนนับคือ 7 นะคะ และตัวส่วนคงเดิมคือ 35 และข้อนี้เราสามารถนำแม่ 7 ไปหาร 7 และ 35 7 ไปหาร 7 ได้ 1 7 ไปหาร 35 ได้ 5 นะคะ 7 5 35 เนาะ ตัวเศษก็จะเหลือ 13 คูณ 1 13 คูณ 1 เท่ากับ 13 ตัวส่วนจะเหลือ 5 ก็กลายเป็นเศษ 13 ส่วน 5 เป็นเศษเกินเราก็ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคะ ก็ได้เท่ากับ 2 เนาะ 5 2 10 เหลือเศษ 3 ตัวส่วนคงเดิมคือ 5 เสร็จแล้วค่ะ ข้อ 6 ข้อสุดท้าย 12 คูณเศษ 11 ส่วน 15 เราก็นำจำนวนนับคือ 12 คูณกับตัวเศษคือ 11 ส่วนคงเดิมคือ 15 เราก็พิจารณาต่อนะคะว่าสามารถตัดทอนได้ไหม ข้อนี้เราสามารถนำแม่ 3 นะคะ มาตัด 12 และ 15 ได้เนาะ 3 ไปหาร 12 ได้ 4 3 ไปหาร 15 ได้ 5 ตัวเศษเหลือ 4 คูณ 11 เท่ากับ 44 ตัวส่วนเหลือ 5 ได้เท่ากับเศษ 44 ส่วน 5 เป็นเศษเกิน เราก็ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ 5 อะไรได้ 44 ก็ 5 8 40 เหลือเศษ 4 ส่วนคงเดิมคือ 5 เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ 6 ข้อของเรา ใครสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรืออยากให้คำนวณข้อไหนเพิ่มเติมแตกต่างจากโจทย์หน้านี้ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และพบกัน EP หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ